อันนี้สินค้ามาแล้วนะครับ รอบๆตัวเครื่องกระจก ขาต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีนะครับ ตัวนี้ข้างบนก็จะเป็นมอเตอร์หมุนนะครับ ข้างล่างก็จะมี เตา ก็เป็นระบบแก๊สนะครับ แล้วก็ใช้ไฟฟ้าด้วย อันนี้เราเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เปิดตัวแรกนะครับ จะเป็นการเปิดไฟตู้ อ่าที่เห็นตรงนี้นะครับ เขามัดไว้อยู่เป็นด้ามจับด้ามเปิดประตูนะครับ เอาไว้ประกอบตรงนี้ เรายังไม่ได้แกะออกนะครับ แล้วก็เปิดตัวที่สองนะครับ จะเป็นตัวมอเตอร์หมุนนะครับ อ่า อุปกรณ์ภายในก็จะมี ที่ใส่เป็ดย่างนะครับ ตะขอ ตะขอห้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการต่อท่อนะครับ ด้านล่างตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้นะครับ เอาไว้เปิดปิด น้ำ ไก่ย่างเป็ดย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเทสระบบแก๊สต่อนะครับ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้าเป็นตัวแก๊สก็ต่อแก๊สเข้าทางนี้ แล้วก็ เปิดเหมือนแก๊สบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวปล่อยแก๊สมาก่อน เดี๋ยวลองปิด อ่า โอเค <laughs> สะดุ้ง ประตูไม่ได้ล็อกนะครับ โอเค ระบบแก๊สทำงานได้ปกตินะครับ อันนี้ก็ถ้าปิดแน่นๆก็ต้องแบบให้ให้ให้ตัวนี้มันล็อกเข้าไปเลยนะครับ อย่างนี้ โอเค สินค้าใช้งานได้ปกตินะครับ พร้อมจะส่งครับ